ลุงเนตรถ่ายบรรยากาศตอนหัวค่ำให้เพื่อนๆแล้วก็ FC ได้รับชมกันครับ อุ้ยน้ำขุ่นติ้วแล้วนั่น ปลาอะไร โอ้โห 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 อย่า โอ้โห
ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุยปักเบ็ดอีกแล้วครับ วันนี้มาหมายใหม่ หมายนี้ยังไม่เคยมาเลย จะลองดูครับ จะลองดู หมายนี้ลงด้วยเหยื่อเขียดตะโม จะหมานหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลุ้นกันครับ เบ็ด 20 หลังเหมือนเดิม ได้ไม่ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ ไป ลุย หมายสวยเหมือนกันครับ แต่จะหมานหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องลองดู ลองดู เหยื่อเขียดตะโมครับ เหยื่อเขียดตะโม น้ำมันแห้งครับ น้ำเหมืองมันแห้ง <laughs> ได้ไม่ได้ก็ต้องลุ้นกัน โอ้ รูปลาไหลเยอะแยะเลย รูปลาไหลเจออีกแล้ว ลุงเนตรออกมาปักเบ็ดเมื่อไหร่ ตะวันเปียงปากก๊อกตลอด <laughs> ส่งปากโจโละ ส่งปากโจโละตลอดเลย ออกบ้านมาเมื่อไหร่ก็แบบเนี้ย ปักเบ็ดเสร็จก็บึก <laughs> หมายสวยๆ หมายสวยๆ เผื่อจะฟลุก เผื่อจะฟลุก ช่วงนี้ก็หาอยู่หากินลำบากหน่อย ปักเบ็ดก็ไม่ค่อยหมาน <laughs> เอ้า ที่เกี่ยวข้าวก็มีครับ ที่ยังไม่เกี่ยวก็มี ข้าวมันออกไปพร้อมกัน ลองดูหมายนี้จะหมานหรือเปล่า ไม่ได้เยอะ เด็ดสักตัวสองตัวก็เอาแล้วครับ พอได้ตำน้ำพริก ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เนี่ยครับ ข้าวกำลังออกรวงก็มี ส่วนที่เกี่ยวแล้วก็มี นี่ยังเขียวอยู่เลย ปักเหยื่อเขียดตะโมเนี่ย ค่อยยังชั่วหน่อย ปูไม่ค่อยกวนครับ ถ้าเหยื่อไส้เดือนปูมันกวน หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย เดี๋ยวปักเสร็จ เดินดูขึ้นไปเลยครับ จะหมานหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ หลุดมือ ไป เดินดูขึ้นไปเลยครับ เผื่อจะได้บ้าง โอ้ ดูเบ็ดหลังนี้ครับ โอ้ ติด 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 ติดแน่ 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 แบบนี้ติดแน่ ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ย น้ำขุ่นติ้วแล้วนั่น ช่อนหรือเปล่า โอ้ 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 ปลาอะไร โอ้โห ขาวโจ๊ะโละ เอาแล้วครับ แต้มแรกมาละ แต้มแรก ค่อยๆค่อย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 ๆโอ้ยข่าวโจโลใหญ่อีกแล้ว อ่ะหมายนี้ค่อยยังชั่วนะครับ พอได้ตำน้ำพริกแล้ว มาแล้วครับแต้มแรกโอ้สวยสวยสวยโอ้ โชว์มากไม่ได้เดี๋ยวไม่ตำน้ำพริก โอ้กลืนซะละมั้ง โอ้ไม่กลืนไม่กลืนแต่ติดลึกหน่อย แต้มแรกแต้มแรกมานั่นมา นี่ครับ แบบนี้ค่อยชั่ว <laughs> มาละมาละมาละ ปักอีกปักอีก เดินขึ้นมามีแต้มแล้วครับมีตัวละ แบบนี้ถือว่าไม่แห้ว ตัวสวยด้วย น้ำเหมืองก็แห้งเยอะเลย โอ้หลังนี้ก็กินครับ เนี่ย ดูมันดึงติดหรือเปล่า หนิมซิ่ง ติดหรือเปล่าเนาะโอ้หลุดครับหลุด หลุด โอ้หลังนี้ก็ตีครับ ติดหรือเปล่า โอ้ดูมันดึงเบ็ดโคตรลงงอะครับ โอ้หลุดครับหลุด ไม้มันเยอะ ติดไม้อีกแล้ว โอ้หลังนี้ก็กิน โอ้โหดูมันดึงเบ็ด โอ้ โอ้น้ำมันอะไร โอ้ อย่างใหญ่ครับอย่างใหญ่ งู โอ้ ไปไกลๆไปไกลๆ โอ้หลังนี้ก็เอาติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง ดูมันดึงเบ็ดครับ โอ้ไม่ติดอีกแล้ว พระจันทร์ขึ้นแล้วครับ ได้ตัวหนึ่ง ปลากินไหลหลังเลย แต่ไม่ติดอย่างดีครับได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาปุงแงเจ้าที่ก่อน แล้วก็ค่อยออกไปดูเบ็ดครับ ปลาตัวเดียว อย่างดีที่ไม่แห้ว เอาแอบแอบเลยครับแอบแอบ รู้กันรู้กัน วันนี้มีอะไรล้างคอ ไม่มีอะไรมาเลย ขาเปียกครับขาเปียก วันนี้ย่อมาขาเปียก วันนี้พระจันทร์เต็มดวงเลย ขึ้นเร็วมากครับขึ้นเร็วมาก มาเอาพวกแงเจ้าที่ดีกว่า ของล้างคอมะขามเปียก เหมาะอยู่ครับเหมาะอยู่ โอ้ให้โบกใหญ่ๆเลยแอบแอบครับแอบแอบรู้กันรู้กัน ให้โบกใหญ่เลย เอา เจ้าที่เจ้าทางกินพวกแงเด้อ วันนี้มาปักเบ็ด ได้มาตัวหนึ่งละ บึกคอยได้แหมคอยได้แหม ล้างคอด้วยมะขามเปียกนี่ <laughs> ลุงเน่ก็กินนะเนี่ยแต่ลุงเน่ชอบมากครับมะขามเปียก กับผงแหงนเนี่ย เอา เหมาะเช็ดฟันหน่อยเปรี้ยวหน่อย แต่เหมาะ เดี๋ยวที่เสร็จลุงเนตรครับ สองโบกพอ <laughs> แกเจ็บหลังเจ็บเอวไม่เอาเยอะ แอบครับแอบต้องแอบก่อน รู้กันครับรู้กัน โอ้ย ปักเบ็ดเสร็จเดินกลับมาได้ปลาตัวหนึ่ง ปลาก็กินเบ็ดหลายหลังเหมือนกันแต่มันไม่ติด แล้วก็งูติดเบ็ดตัวหนึ่งตัวใหญ่มากงูอะไรไม่รู้ลุงเนตรเอาขว้างทิ้งไปโน่นอ่ะ <laughs> มาครับยอผูแหนด้วยกัน ลุงเนตรเป็นสนับสนุนนะครับ เรื่องผูแหนเนี่ยลุงเนตรจะเตือนทุกคลิป มันเป็นความชอบส่วนตัวใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินชอบใครชอบมันก็เท่านั้นเองครับเบาได้เบา มายอกบึก เปรี้ยวปิด แบบนี้แหละสุดยอด เปรี้ยวครับเปรี้ยว โอ้หอนท้องโยกหอนท้องโยก โอ้ยแกเจ็บหลังเจ็บเอวบ่ได้ <laughs> แมวเยอะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดละพระอาทิตย์ตกดินไปละ ช่วงนี้ลุงเน่ก็ หาอยู่หากิน ไม่ค่อยหมานครับก็อย่าเพิ่งเบื่อลุงเน่นะ ฝากเป็นกำลังใจลุงเน่ด้วย ได้บ้างไม่ได้บ้างครับเพราะว่าลุงเน่หาอยู่หากินกับธรรมชาติจริงๆครับ วันนี้ก็ออกมาหมายใหม่หมายนี้ก็ยังไม่เคยมาเลยแต่น้ำเหมืองเส้นเนี้ยมันเชื่อมต่อกับหมายดงงูครับ ยาวลงไปถึงข้างล่างนู่นนะ ก็ถือว่าไม่แห้วละ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็ลุงเนตรเห็นรูปลาไหลเยอะเลย คืนนี้ ถ้าไม่ผิดพลาดยังไงก็ลุงเนตรจะล่อปลาไหลด้วยครับเพราะว่าจะได้มีคลิปให้เพื่อนๆและก็ FC ได้รับชมกันแบบต่อเนื่องฝากติดตามรับชมด้วยนะครับมา อีกสักโบกแล้วก็จะไปดูเบ็ด เพราะว่าตอนนี้มืดแล้ว ทางบ้านลุงเนตรเขาเรียกว่าซ่อมล่อมซ่อมล่อม <laughs> ซ่อมล่อม อีกโบกครับอีกโบก โบกแรกยังห้อนท้องโยกๆอยู่เลย <laughs> ลุงเนตรไปสนับสนุนให้กินนะครับ เบาได้เบา แอบรู้กันรู้กัน มาโบกนี้ลุงเนตรจะไปดูเบ็ดแล้วนะครับ ได้ไม่ได้ไม่รู้ก็ต้องลุ้นกัน บึก ไป ดูเบ็ดดีกว่า พระจันทร์ก็เต็มดวงนี่จังเลย อ้าว เจออีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว มาปักเบ็ดเมื่อไรไม่เจองูไม่มีเลย นี่ครับ เริ่มตึงๆ โอ้ เอาอีกแล้ว งูอะไรครับ เจอตลอด แต่วันนี้อย่าเจอนะ ไอ้เหลืองซึ่งปึ้งยาวๆอ่ะ โอ้ ไปก็ไม่ไปครับไงเนี่ย อุ้ย หนิมซิ่ง ต้องเว้นทางมันครับ <laughs> โอ้ ไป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  ไปก็ไม่ไปอีก นั่นไปแล้วครับ นู่นนู่นนู่น เจองูอีกแล้ว แต่เป็นงูอะไรไม่รู้ครับ เดินออกมา หลังนี้กินหรือเปล่า โอ้ หนิมซิ่ง โอ้ เหยื่อหมด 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 ยังไม่ได้สักตัว ปลาก็กินดีครับ แต่ไม่ติด อ้าว เอ้า เบ็ดหลังนี้ไปไหนอีก หายแซบอีกแล้ว โอ้ ดึงเข้าไปโน่นอะไรอีกเนี่ย เมื่อตอนเย็นติดงูนะหลังเนี้ย เอาอีกแล้วมั้ง อะไร โอ้ ขาดไปแล้ว โอ้ โอ้ หลังนี้เอาอีกแล้วครับ โอ้ย เมื่อตอนเย็นก็ได้หลังเนี้ย ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว โอ้โห หลุดแล้วมั้ง ขาวโจ๊ะโละ ขาวโจ๊ะโละ ขึ้นบกก่อนเลย <laughs> เขียดยังติดเลย อ้าว หลุดแล้ว อ้าว หมานครับ รอบนี้ก็ถือว่าหมาน เพราะว่าช่วงนี้หากินยากครับ เอา พอได้ตำน้ำพริก สองตัวแล้วครับ สองตัว ฝากไว้อีก รอบหน้าลุงเนตรจะเก็บแล้วครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยหมานเลย <laughs> เดี๋ยวนี้หายากครับปลา เพราะน้ำมันแห้งหมดละ ปักเบ็ดก็พอได้ตำน้ำพริก เอาอีกสองตัวนะครับหลังเนี้ย หมานอยู่หลังเดียวเนี่ย อ่ะ ดูต่อ หลังนี้ โอ้ เหยื่อหมด ใส่เหยื่อก่อนครับ รอบหน้าเก็บ ลุงเนตรถ่ายหลังสุดท้ายให้ดูเลยนะครับ กินหรือเปล่า ไม่ไหนเบ็ด เบ็ดไปไหน โอ้ ติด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  นู่น โอ้ ติดติด โอ้ ดุมดึงดุมดึง โอ้ ปลาอะไรไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นู่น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  ขาวโจโละ ขาวโจโละ โอ้โห โอ้ ตัวสวยมั้งครับ ตัวสวยมั้งครับ นี่แน่ <laughs> เอา รอบนี้สองแต้มครับ สองแต้ม โอ้ ตัวสวยเหมือนกันครับ ถือว่าไม่แห้วละ ถือว่าไม่แห้ว ไม่แห้วครับ ไม่แห้ว ได้ตัวละ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ พอได้ตำน้ำพริกเนี่ยครับ เนี่ย บ้านลุงเนตรหาอยู่หากินยาก เดี๋ยวนี้ <laughs> ปลาก็ไปไหนหมดไม่รู้ โอ้ ปลดยากเหมือนกันเนี่ย เปียกหมดเลยน้ำค้าง เอา ปักไว้ครับ รอบหน้าก็เก็บละ ได้ไม่ได้ก็เก็บ ไป เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันดีกว่า รอบสอง <laughs> มาดูแบบนี้แล้วได้ตัวก็ค่อยมีกำลังใจหน่อยครับ สองสามตัวก็ดีใจแล้วลุงเนตร ไป เข้าตูบ น้ำค้างลงแรงมากครับ น้ำค้างลงแรง หนาว เริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวลุงเนตรถ่ายให้ดูใกล้ๆ แล้วก็รอบหน้าเราจะเก็บเลยนะครับ รอบหน้าเก็บเลย ตอนนี้ได้สามตัวละ หายากจริงๆ ปลาช่วงนี้บ้านลุงเนตร <laughs> จะถ่ายดูใกล้ๆ แล้วก็พักก่อน รอบหน้าค่อยเก็บครับ มาดูผลงานครับ ที่เราไปดูเบ็ดกันมา <laughs> นี่ครับ ก็พอได้ตัว ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวเล็กสองตัว หากินยากแล้วครับบ้านลุงเนตรตอนนี้ <laughs> แต่ก็ยังพอได้ตำน้ำพริก เอา ถือว่าไม่แห้ว พักก่อนครับ พักก่อน รอบหน้าเก็บเลย แล้วก็ลุงเนตรจะไปล่อปลาไหลอีกแล้วครับ ลุงเนตรเห็นรูปลาไหลเยอะเลย พักก่อน พักก่อน รอบหน้าเก็บเบ็ดเสร็จก็จะไปล่อปลาไหลอีก ลุงเนตรเอาฟางมาจะมาก่อไฟ ลืมไฟแช็กครับ ลืมไฟแช็กอีกแล้ว ไม่ได้ก่อ ว่าจะก่อไฟแก้หนาวสักหน่อย ไม่ได้ก่อครับ ไป เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดเลยดีกว่า เก็บเบ็ดเสร็จ ลุงเนตรจะไปล่อปลาไหลครับ ลุงเนตรเห็นรูปลาไหลเยอะเลย รอบนี้ได้ไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าตอนนี้ได้สามตัวละ ถือว่าไม่แห้ว พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ แค่นี้ลุงเนตรก็ดีใจละ <laughs> ไป เก็บเบ็ด เก็บเบ็ด เดี๋ยวไปล่อปลาไหล เก็บครับ เก็บ ได้ไม่ได้ช่างมัน ลุงเนตรจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ โอ้ กินครับเนี่ย ไม่ติด โอ้ หลังแรกกินไม่ได้ครับ หลังนี้ว่าไง โอ้ โอ้ หลังนี้เอา หลังนี้เอา เอานะครับนะ ติด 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 โอ้ เอายากกัน โอ้ย ไม้ โอ้ย ขาวโจโละ ขาวโจโละ <laughs> หลุดละมั้ง โอ้ย เกือบหลุดละ เกือบหลุดละ เอามาพันอะไรอีกเนี่ย เอา <laughs> ได้แล้วครับ เนี่ยครับ เวลาปลาตีเขียดมันจะลอยขึ้นไปอยู่ข้างบนแบบเนี้ย ขาวโจโละขาวโจโละ ตัวไม่ใหญ่ ก็พอได้ตำน้ำพริกครับ รอบสุดท้ายก็ถือว่าไม่แห้ว <laughs> ดูเขียดครับ ติดอยู่แบบนี้เลย <laughs> มันหมานรอบสุดท้ายมันหมาน ตัวไม่ใหญ่ปลาบ้านลุงเนตร เก็บเลยเก็บเก็บเก็บ โอ้หลังนี้ก็กินติดหรือเปล่า โน่น คัดกงลงงง หลุดอีกแล้วมั้ง ถ้าพันแบบเนี้ย โอ้หลุดครับหลุด หลุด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  มันพันครับ กินเหมือนกันครับแต่หลุด หลังนี้ว่าไง โอ้หลังนี้ก็ตี ไม่ติดอีกแล้วอุ๊บ หลังนี้เอาหรือเปล่า โอ้กินอีกละ หนิมซิ่ง ติดหรือเปล่า หลุดอีกแล้วครับ มันพันกิ่งไม้ไปเนี่ยหลุดตลอดเลย ถ้ามันพันกิ่งไม้เนี่ย หลังนี้เอาหรือเปล่า โอ้เอา หลังนี้เอาหลังนี้เอา ติดติดติดแน่แบบนี้ติดแน่ ตัวใหญ่ตัวเล็กแค่นั้นเอง โอ้ โหดูคันเบ็ด โอ้ยเขาตัวโลใหญ่เขาตัวโลใหญ่เขาตัวโลใหญ่ โอ้ เร็ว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  โอ้ ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน โอ้ นึกว่าจะแห้วโอ้ปลามันกินดึกๆครับ ดึกๆปลาตัวใหญ่กิน โอ้ตัวสวยครับโอ้โอ้ตัวสวยตัวสวย ไม่แห้วละไม่แห้วละ รอบสุดท้ายไม่แห้วละ เอ๊ปลามันกินดึกๆครับตัวใหญ่ๆเลย ตัวสวยๆเลยครับ นี่ครับ มันหมาน โอ้หลังนี้ก็กินครับแต่ไม่ติด ตีแต่ไม่ติดเหยื่อหมด เสียงปลาดิ้นเสียงปลาดิ้น เอาละเอาละเอาละ ติดติดเป็นพิษติด ดูมันดึงดูมันดึงโอ้ยโอ้ โอ้โห โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่นู่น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  โอ้ยลงเอายากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหโอ้โห ยาโอ้ ตะหลิงมันสูงครับตะหลิงสูง โอ้ยอย่าติดอย่าติด ติดขี้ยาอีกโอ้ยตัวสวยแล้วครับ ตัวสวยตัวสวย พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับพอได้ตำน้ำพริกอีกแล้ว โอ้รอบสุดท้ายนี่หมานครับมีแต่ตัวสวยๆครับ มีแต่ตัวสวยๆ โอ้โหเขาท่าเขาท่าโอ้โอ้โอ้ โอ้ติดลูกตาเลยตัวนี้ นึกว่าจะแห้วรอบสุดท้าย โอ้วันนี้ก็ถือว่าหมานแล้วครับแบบนี้ถือว่าหมานเลย พอได้ตำน้ำพริก ไปเดี๋ยวดูต่อ ดูได้กับถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย ไม่แห้วละวันนี้ไม่แห้วละ รอบนี้นะโอ้อยู่เหมือนเดิม เอาเขียดปล่อยครับ โอ้ยรอบนี้หมานเลยครับเด็กตัวสวยๆเลย นึกว่าจะไม่ได้แล้ว วันนี้นึกว่าจะไม่ได้ปลาหลายตัว มาได้รอบสุดท้ายครับตัวสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวลุงเนตรถ่ายดูใกล้ๆครับ สรุปผลงานเสร็จลุงเนตรก็จะไปหาปลาไหลไปล่อปลาไหลต่อ มาดูผลงานการปักเบ็ดคืนนี้ของลุงเนตรครับทีแรกนึกว่าจะแห้วละนึกว่าจะไม่ได้เยอะ แต่ผลสุดท้ายดูครับ โห2 4 6ตัวครับ สวยๆเลย เนี่ยครับหากินแบบลุงเนตรบางทีมันก็ได้เยอะบางทีมันก็ได้น้อยหมานบ้างไม่หมานบ้างนะครับ ฝากเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกัน พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับวันนี้ ไปล่อปลาไหลดีกว่า สรุปคลิปเสร็จล่อปลาไหล ครับ วันนี้พามาปักเบ็ดที่แรกนึกว่าจะแห้วแล้วครับ มาหมานแล้วรอบสุดท้ายตัวสวยๆเลย นักตึกกึกเหมือนเดิมครับพอได้ตำน้ำพริกอย่างที่ลุงเนตรถ่ายให้ดูนั่นแหละ ไปเดี๋ยวไปล่อปลาไหลกับลุงเนตรลุงเนตรเห็นรูไว้เยอะเลยอย่าลืมติดตามชมนะครับล่อปลาไหลตอนกลางคืน รับรองว่ามันครับลุงเนตรว่าไม่น่าพลาดนะล่อปลาไหลตอนกลางคืนเนี่ยพอล่อเมื่อไหร่ก็ไม่พลาด ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก นักตึกกึก รอบ <laughs> ปลาไหลรอบปลาไหล